မႃးၶႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ၼမ်ႉၽိတ်ႉဢွင်ႇ ၼမ်ႉၽိတ်ႉဢွင်ႇ ဢလူဝ်း ဝၼ်းၼႆႉၼွၼ်းလႄႈ ၵပ်းၼွင်ပွင် ၼွင်ပွင်ဝူဝ်းၶႃႈ ၼွင်ပွင်ဝူဝ်း ပူႇတူင်ႇ ပူႇယႂ်ႇပူႇလူင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼမ်ႉၽိတ်ႉ မိူဝ်ႈၼႆႉလႆႈၽၢၼ်ႇ ဢရွႆႇၶိုၼ်းၵၼ်။ မႅၼ်ႈၶႃႈ ၼွင်ပွင်ဝူဝ်း။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉလႄႈ ဢၼ်တေဢဝ်မိုဝ်းယိပ်း ဢဝ်မိုဝ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈၵိၼ်ဢဝ် ၵေႃႈပဵၼ်တီႈႁဵတ်းၵၢၼ် ၼၼ်ႉမႃး တွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈၼႃႇ ၼႅတ်ႈၵိၼ်ပေႃးၶီႈၵေႃႈတူၵ်းတွင်ႉ။ ၼမ်ႉၽိတ်ႉဢွင်ႇၵေႃႈဝၢၼ်။ မႃးၽိတ်ႉဢွင်ႇဢႃႈ။
ၼမ်ႉၽိတ်ႉဢွင်ႇၼႆႉ။
ဝႆႈၽြႃးႁိုင်ၵႂႃႇဢိတ်းလႄႈ ၼႅမ်တၼ်းၵိၼ်။
ၶွင်မၼ်းၼႃႇ ဝႆႈၽြႃးၼႆႉ မၼ်းတေၶိင်ႇၸႂ်ၽြႃးမၼ်း။
ၽြႃးၼေႃႈ ဝႆႈလႆႈ ဝႆႈလႆႈၵူႈၶိင်ႇ ယူႇတီႈႁဝ်း ပေႃးၵၢင်ၶဝ်ႈ ပေႃးတၼ်းဝႆႈလီလီ။ ယၢဝ်းၼႃႇ လၢင်ႉလႆႈ။
ယၢဝ်းၼႃႇၵေႃႈ မီးၵူႈၸူဝ်ႈမူင်းၼေႃႈ။
โดนเข้ากว่า
ฮะ
โดนเข้ากว่า
ไม่รู้เนี่ย มันจะขายแบบกลางคืน ไม่รู้ มันเงียบกริบ
น้ำแข็งไม่มี
เกะกะป่ะ รถอะ ถ้าไม่เกะกะ เดี๋ยว 2 ทุ่มมันกลับที่
น้
ำแข็งมีของเขาอะ น้ำแข็งเนี่ย
น้ำแข็งนู่นไง
จะมีแขกกันล่ะ
เออ มันมีมาค่ะ
มันก็น่าจะพออยู่นะ ซื้อน้ำแข็งอยู่ ไม่ได้พูดอะไร บอกว่า แล้วขายข้าวไหมเนี่ย แล้วไม่เอาน้ำแข็ง ไม่ขาย ไม่ขายมั้ง ทำไมก็หาย
ถ้าขายก็คงมาแล้ว ป่านนี้ไม่ขายหรอกเนี่ย นี่ 5 โมงครึ่งแล้ว
จะมาขายกลางคืนเหรอ ขายลูกชิ้นอย่างเดียว แล้วไอ้ปกติอะ ไอ้บอมอะ ก็หนูถามมันทีไรหนูก็เห็นอะ ไอ้โดนบอกแล้วใช่ไหมที่ร้านอยู่เมื่อวานอะเนาะ หนูก็ไม่ได้สนใจกับมัน หนูก็ไม่ได้ถาม ไม่ได้พูดกับมัน เมื่อวานจนไอ้นุ้ยโทรมาหาหนู ยาย ก็ปลุกไอ้บอมใหญ่ เออ กลัวมันจะหลับ กลัวมันจะหลับ กูก็มองร้านมึงทำไมปิดเงียบ เป็นไรเหรอ อ้าว ก็ร้านปิดอะ อ้าว ไม่รู้เหรอ ไม่รู้เรื่องเหรอ อ้าว ไอ้ดอนไม่ได้บอกเหรอ กูก็นึกเขาบอกกันแล้ว กูก็ไม่บอกสิ กูก็เฉย กูก็ลืมเหมือนกันอะเนาะ ไม่มีใครบอกสักคนหรอกเนี่ย
ใครอะ
ไอ้ขายลูกชิ้นอะ แม่มันโทรถามกูเมื่อวาน ก็เอ้า กู
ไม่ใช่ ถ้าเนี่ยเราก็จะตักน้ำแข็งออกจากนี่ไปเนี่ย มันไม่มา
ก็ไม่รู้สิเนี่ย มันยังไง
ถ้ามันเปิดมันคงมาแต่เช้านะ ปกตินี่มันมา
มันไปไหนแล้วเนี่ยวันนี้ มัน
เดินเข้าเดินออกแล้วนะ
เออ ใช่ไง
มันจะเปิดร้าน
กูก็ถาม กูบอกกูไม่รู้ พวกที่เขาจะบอกกันไง
ၽႂ်သူၼ်ၸႂ်ၼေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၼင်ပွင်းဝူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ တၵ်ႉၶဝ်ႈမႃး တၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပွၼ်းမၼ်းတႄႉ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ႁဵတ်းၵိၼ် ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈလႆၼႆၵေႃႈ သင်ႇမႃးလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေၶူဝ်းပၼ်ဢၼ်မႂ်ႇ ဢၼ်မႂ်ႇမႂ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ အတိဆက်ဆက်နဲ့ ကြော်ပေးမယ်ပေါ့နော်။ အသစ်စား ဝက် နွားခေါက်ကြော်နော်။ အသစ်စား နွားခေါက်ကြော် စိတ်ဝင်စားရင် ချက်ဘောက်ထဲမှာ မှာယူလို့ရတယ်ရှင်။ แคบวัวนะคะ แคบหมูก็มี แคบวัวก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแคบวัว แคบวัวทอดสำเร็จรูปนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยค่ะ ถ้าสั่งมาแล้วค่อยทอดให้นะคะ เพราะว่าทำให้ใหม่ๆ เลย